อ่ะเช้าเช้าลุยตลาดต้นไม้กันฮะนะ เล็กพามาเดินชมกัน วันนี้ตลาดนัดวันศุกร์ก็ถือว่าเป็นตลาด ไม่ใหญ่นะฮะ มีไม้ไม่เยอะ แต่ก็ยังมีสวยๆงามๆกันอยู่ นะ เดี๋ยวมา เดินชมกันฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้นาเล็กพาลุยตลาดต้นไม้ฮะนะในตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะ วันนี้ก็มีร้านต้นไม้ไม่เยอะมีสามร้านเพราะฉะนั้น นะก็จะอยู่ในโซนของรวมกันหมดฮะไม่ได้แยกโซนฮะ ไม้สวยๆเยอะนะเนี่ย หลากหลายฮะ ร้านนี้นะ Forest นะ Green Forest นี่ อยู่ใต้ถุนอาคารเนี่ยฮะลมเงาสบายเลย ก็ถือว่ามีหลากหลายนะฮะ เห็นไหมหม้อข้าวหม้อแกงลิงยังมีเลยฮะเนี่ยสามสิบห้าบาท ไม้เล็กๆสวยๆเนี่ยกระถางเล็กๆราคาไม่แพงฮะเนี่ย ยี่สิบห้าบาทสามสิบห้าบาท เนี่ย สับปะรดสีก็ยังมีฮะนะ เนี่ยร้าน Green Forest ฮะ ก็ถือว่ามีหลากหลายพอสมควร อันนี้อะไรเอ่ยเนี่ย อันนี้ อ๋อเป็น อันนี้เป็น แล้วเฮอริเคนนะ เนี่ยสวยฮะเนี่ย น่ารัก เนี่ย ไม้แปลกๆเยอะฮะนะ วันนี้พาเดินดูเฉยๆฮะนะ ไม่ได้เจาะอันใดอันหนึ่ง นะเห็นว่าสวยๆกัน อ่ะเดี๋ยวไปดูอีกร้านหนึ่งอีกร้านหนึ่งก็คือร้านคุณกิ๊กฮะนะ วันนี้จะมาอยู่ในโซนอีกโซนหนึ่งนะโซนอาหารรวมกันฮะ ทุกอย่างเลย นี่ก็พวกเดฟพวกกล้วยไม้สวยๆทั้งนั้นเลยฮะนะ ก็ถือว่าเยอะนะวันนี้นะ กล้วยไม้สวยๆเยอะ บอนสีก็มีนะ ตระกูลไม้มงคลก็มีฮะเนี่ย เข็มสวยๆก็มีนะ วันนี้ชวนชมก็น่าจะโดนฉกไปแล้ว เออเนี่ย
ชวนชมหมดแล้วค่ะ
อ่า ไม้สวยๆวันนี้ นี่ฮะตระกูลคล้าตระกูล หน้าวัวนะสวยๆทั้งนั้นเลยนะสีชมพูเนี่ย
สวยนะ
อันนี้สีขาวเท่าไหร่นะ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบอ่ะ อันนี้ล่ะ
สามร้อยห้าสิบ
อ่าสีชมพูสามร้อยห้าสิบโอ้โหสวยงามฮะสวยงาม เนี่ยมาดูโซนนี้สวยๆ กล้วยไม้สวยๆฮะ ฟาแลนสองร้อยห้าสิบนะ เนี่ย หน้าวัวก็มีฮะหน้าวัวก็ เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยนะดอกโหถือว่าหลากสีมีทั้งสีแดงชมพู นะสีออกเหลืองๆนะเขียวๆเนี่ย ตัวนี้กระถางละสองร้อยห้าสิบ
นี่สามร้อยห้าสิบต้นใหญ่สองร้อยห้าสิบต้นเล็ก
อ่า สองร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบนะต้นใหญ่ก็สามร้อยห้าสิบ มีร้านที่สามเดี๋ยวไปดูอีกร้านหนึ่ง มีไม้มงคลมาเยอะแยะเหมือนกันนะถือว่าใช้ได้ นะ ตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์วันศุกร์นะก็ลงมาเดินกันได้มาดูกันได้กุหลาบก็มีนะ เนี่ยไม้มงคลสวยๆเยอะแยะนะฮะ ก็ถือว่าตลาดนัดวันศุกร์ไม่ใช่ตลาดใหญ่ฮะนะ ก็ยังพอมีสินค้าอยู่นะ ก็ลงมาเดินดูกันได้ครับผม อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ